สวัสดีครับ พบกับครูผู้ช่วยวันธรรมดาชาวนาวันหยุดนะครับ วันนี้จะมาเฉลยข้อ 16 นะครับ ก่อนเฉลยนะครับ อาจารย์ดูนะ ตอนนี้เหลือเวลาอีก 3 เดือนเท่านั้นนะครับ เราจะสอบกรณีพิเศษกันแล้วนะครับสำหรับสพฐแล้วก็อาชีวะนะครับ ใกล้แล้วนะครับ ติวก่อนตุนก่อนรู้ก่อนนะครับ เราจะได้ไม่ต้องมาพะวงตอนก่อนสอบนะครับ ค่อยๆเก็บความรู้ไปเหมือนน้ำค่อยๆหยดลงในแก้วสุดท้ายมันก็เต็มนะครับ อาจจะมีการระเหยไปบ้าง <laughs> แต่ก็ไม่ระเหยไปเยอะหรอกนะครับ ดีกว่าไม่มีอะไรเลย แล้วก็อยู่ดีๆก็เอาน้ำแรงดันสูงมาฉีดใส่แก้วนะครับ เกิดอะไรขึ้น ก็กระชอกออกจากแก้วทั้งหมดนะครับ เหลืออยู่นิดเดียวนะครับ ดังนั้นเรามาติวกันนะครับ ข้อ 16 นะครับ ข้อใดคือลักษณะการทำงานของ DNS นะครับ กับกลุ่มหมายเลขนี้ก็คือ 164.115.31.64 กลุ่มหมายเลขนี้เราจะเรียกมันว่า IP address นะครับ เราเรียกว่า IP นะครับIP นี้นะครับ IP นี้คืออะไรนะครับกอไก่นะ การตั้งชื่อให้กับ IP นี้ยังมีแบบแผน ขอไข่ทดสอบว่า IP นี้มีจริงหรือไม่ คอควายเป็น host ของ IP นี้ และงองูทดสอบเส้นทางการไปถึง IP นี้ DNS นะครับ Domain Name Server นะครับทำหน้าที่อะไรครับทำหน้าที่ในการตั้งชื่อให้กับ IP นี้แบบมีแบบแผนนะตั้งชื่อครับ DNS เป็นการตั้งชื่อแบบมีแบบแผนทำไมผมถึงบอกว่ามันมีแบบแผนครับ เวลาเราตั้งชื่อเนี่ยมันจะมีโดเมนระดับบน โดเมนระดับรอง โดเมนลำดับที่3นะครับมันจะมีไอ้คำว่า .com เนี่ยคืออะไรนะไอ้ .net เนี่ยคืออะไรนะครับ มันก็จะมีแบบแผนของมันนะครับ อันนี้คือการตั้งชื่อให้ IP แบบมีแบบแผนนะครับ เรียกว่า DNS Domain Name Server นะครับทีนี้นะครับ แล้วข้ออื่นล่ะทำไมถึงผิดครับอย่างข้อขอไข่เนี่ยทดสอบว่า IP นี้มีจริงหรือไม่ ไอตัวนี้นะครับก็ออกทะเลเลยนะนี้มันคือการใช้คำสั่ง ping นะว่า IP ที่เราจะ ping ไปหาเนี่ยยังมีชีวิตอยู่ไหมยังเปิดคอมเปิดเครื่องอยู่ไหมนะครับ ประมาณนั้น อันนี้คือการทดสอบว่า IP นี้มีจริงหรือไม่นะ ส่วนคอควายนะครับเป็น host ของ IP นี้หมายความว่าไง host นี่คือตัวฝากไฟล์เนาะ DNS เนี่ยนะครับไม่ได้เป็นตัว host ไม่ได้เป็นตัวฝากไฟล์นะครับแล้วก็งองูนะทดสอบเส้นทางการไปถึง IP นี้ อันนี้ก็จะเป็นคำสั่งชื่อว่า Tracert นะ T R A C E R T Tracert สำหรับการทดสอบเส้นทางว่ากว่าจะไปถึง IP นี้เนี่ยจะต้องผ่านขวากหนามอะไรบ้างนะจะต้องผ่านโหนดอะไรบ้างนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ดังนั้นข้อนี้ก็จะตอบกอไก่นะครับ การตั้งชื่อให้กับ IP นี้อย่างมีแบบแผนนะครับ